สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ทำเกษตรกรรมที่ยั่งยืน วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ ได้มาติดตามชีวิตเกษตรกร ผู้ที่ใช้คู่หู มหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานในการใช้เพื่อการเกษตรของเขา วันนี้ผมมาถึงอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์เพื่อมาตามติดชีวิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนาปลัง ไปพบกับผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยาครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณวิทยเกษตรยั่งยืนนะครับเป็นความยินดีมากนะครับ
ครับ
ที่วันนี้วิทยเกษตรยั่งยืนได้มาติดตามชีวิตเกษตรกรในการใช้คู่หูของเรานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือถ้าเรายืนตรงนี้ก็คือเป็นข้าวนาปรังครับอาจารย์
ครับ ข้าวนาปลัง
ปลูกตั้งแต่เดือนธันวาคม
เดือนธันวาวันที่20เลย
นะครับ วันที่20เลยนะครับอ้าวอย่างนั้น
โอ้
ไหนๆพูดแล้ว
ครับ
ครับ ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ คุณพ่อตีครับ
พ่ อตี
ครับ
พ่อตีธนงศักดิ์ครับผมครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับพ่อตีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
พ่อตีมีชื่อจริงว่านามสกุลว่าอยู่ที่ไหนครับบอกให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้ด้วยครับ
ผมเกิดอยู่บ้านยางหมู่13ตำบลระแลดอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ชื่อจริงคือนายธนงศักดิ์ปิยวงศ์
ปิยวงศ์
ครับ
ตอนนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยในการปลูกข้าวนาปลังเนี่ย มีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
6 ไร่ 3 งานครับ
6 ไร่ 3 งานเฉพาะของพ่อตีเองนะ
ครับผม
6 ไร่ 3 งานแล้วพ่อตีเนี่ยนะครับก็ใช้ หลากหลายมากเลยในการที่บำรุงรักษาต้นข้าว
แมนครับ
แต่ตอนที่ผมถามเลยนะตอนที่มารู้จักคู่หูเนี่ยเวอร์แพนไคโตซานเนี่ย รู้จักเมื่อไหร่
โอ้รู้จักกับไอ้ศักดิ์ที่ไอ้ศักดิ์ไปอยู่กรุงเทพเอามาให้ผมก็ได้ติดตามใช้มาเป็นประจำครับ
มาให้เมื่อปีไหน
ให้ได้2 ปี3 ปีมากว่าแล้ว3 ปีกว่าที่ถึง
3 ปีกว่าแล้วพ่อตีปลูกข้าวเนี่ย ปลูกข้าวข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวครับ
ข้าวเจ้าข้าวไซนาดหนึ่ง
ข้าวชัยนาทหนึ่ง
เป็นข้าวเจ้า
ข้าวเจ้านะครับ ปลูกเมื่อวันที่20 ธันวา
ครับผม
ปลูกมาข้าวนาปลังพันธุ์ชัยนาทหนึ่งเนี่ยมันมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวตั้งแต่เริ่มปลูกจนไปสิ้นสุดเนี่ยเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ครับ
ประมาณวันที่9 เมษายนนี่แหละได้
9 เมษา
9 เมษายน
หมายว่าอายุของเขาตั้งแต่ปลูกจนถึงเนี่ยประมาณสัก3
ได้
เดือน
3 เดือนกว่าๆเนี่ย
3 เดือนกว่า ก่อนหน้านี้เราเคยปลูกข้าวนาปลังมากี่ครั้งครับ
อุ้ยปลูกมาได้หลายปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว
ทุกครั้งเลยเราเป็นคนปลูกนอกฤดูเวลาตลอดเวลาเลย
ครับ
ข้าวนาปลังนี่นะ
ปลูกนอกฤดูเลยนาแล้ง9 ปี 10ปี
ผมถามอย่างนี้ตอนที่ยังไม่เจอเวอร์แพนไคโตซานคู่หูเนี่ย พ่อทำอย่างไรกับการที่ต้องคุมหญ้าคุมวัชพืชพ่อใช้ยังไงครับ
ใส่ที่แรกอะ ไถขวดดิน บานกะวานเขาลงกะว่าเขาขึ้นงอกได้2 ใบ มันก็ต้องใส่ยามาสีดคุมหญ้า
ครับ คุมหญ้าก่อน
คุมหญ้า
ใบสองใบคุมหญ้า
ใบสองใบคุมหญ้าคุมหญ้าแล้วก็เป่งน้ำใส่เอาน้ำเข้าหน้ามันก็ หว่านปุ๋ยเคมีได้บัด
ตอนนั้นเรา6 ไร่นะเราหว่านปุ๋ยเคมีไปเท่าไหร่ครับ
หว่านสองเทียมันก็6 ถุงหมดแล้วครับ
6 ถุง
หว่านสองครั้ง
สองครั้ง
หก
ถุงละเท่าไหร่ครับตอนนั้น
โอ้ปุ๋ยเยอะนี่มันกระสอบละ700
700 6
700กว่านะ770 บาทนะ
โอ้โหก็เอาตีสัก800กันแล้วกัน แล้วยาฆ่าแมลงพ่นวัชพืชเท่าไหร่ครับ ตอนที่เรายังไม่เจอกับคู่หู
โอ้ยมันกล่องละหลายบาทไปเลยกล่องละ300กว่าบาทเลยยาฆ่าแมลงนั่น
เอาละแมลงอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับข้าวเราบ้าง
มันมีแมง ตักกะเตาแมงตัวแดงๆเพียจักจัน
ครับ
ตะกะเตาเพี้ยจักจั่น
เพีย
หนอนมีไหมครับหนอน
หนอนก็มี
หนอนกอก็มีโอเค
นอนกอนอนชอนใบ
หนอนส่วนใบน่ะบักใบไล่ใบขาวนั่นล่ะบักกินใบเขาเลย
โอ้มันมากันเยอะแยะอย่างนั้นเลยนะครับ
มาเตกี้
มาลุมตอนนั้นมันเป็นความลำบากไหม
โอ้ยลำบากเติบอยู่
เหรอครับ
ลำบากอยู่เวลาฉีดยาฉีดหยังนี่มันอันตรายต้องใส่
ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากใส่ถุงเท้าใส่ถุงมือน้ำด้วย
ครับ พอพี่ศักดิ์แนะนำตัวนี้มาจากกรุงเทพ
แม่นครับ
พ่อก็เริ่มปลูกเหมือนเดิม แล้วทำยังไงกับวิธีขั้นตอน
ตัวนี้ สีดแต่แกก้อนหวานปุ๋ยได้นี่ <laughs> ตัวนี้
อ๋อเหรอฮะ
สีดแล้ว แบบน้ำปุ๋ยมาใส่น้อยๆบ่ได้ใส่หลายใส่ให้มัน
ยังติดใจปุ๋ยอยู่ แต่ว่าตอนนี้หว่านก่อนไอ้ยฉีดพ่นก่อนตอนมันขึ้นมาเป็น
เล็กๆนี่
เล็กๆก็นำนี่ไปฉีด
เอาตัวนี้ไปสีด
ตอนนั้นใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ต่อ6 ไร่ครับ
นี่แล้วกระจอกนี่ด้วยนี่พาตวง
นี่หนึ่งจอก แล้วนี่กี่ช้อนครับ
มีสองช้อน
สองช้อน หนึ่งจอกสองช้อนต่อน้ำ
ต่อน้ำ
20 ลิตร25 ลิตรเหรอ
25 ลิตร
ใช้นี่หนึ่งจอกหนึ่งฝานี่ นี่
สอง
สองช้อน
สองช้อน
ต่อน้ำ25 ลิตร
ต่อน้ำ
พ่นได้กี่ไร่ครับ
โอ้มันก็พ่นได้เก็บเพราะไรอยู่แล้ว
เกือบ6 ไร่เลย25 ลิตรต่อ6 ไร่ พ่นระยะต่อมาแล้วพ่นยังไงอีก
เดือนหนึ่งนี่สิพ่นอยู่สามเถี่ยสามครั้ง
สามครั้ง
สามครั้งจนเก็บเกี่ยว
ครับ
มาตอนนี้บ่ได้พ่นได้เพราะว่าเขามันออกร่วงละ
ออกดวง
เศร้าพ่นละ
ตอนนี้ออกรวงหยุดพ่นแล้ว
หยุดพ่นละ
หยุดพ่นเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเห็นหมากเห็นทุนมันแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้วว่ามันมาแน่
มันมาแน่
มาสะสมอาหารเต็มแล้ว ระหว่างที่มันเริ่มงอกแล้วพ่อใช้เวอร์แพนคาตาซานคู่มหัศจรรย์เนี่ยพ่อเห็นความแตกต่างกับเมื่อก่อนไหม
โอ้แตกต่างกันหลายเยอะอยู่
ครับ มันแตกต่างยังไงเล่าผมฟังเถอะ
โอ้มันสัตว์ดีด้วยล่ะ มันงอกขึ้นมาได้เร็ว <laughs> งอกขึ้นมาได้เร็วบ่พอสองมือมันเนี่ยมันมา มองเบิ่งนี่ยามมื้อเช้านี่ขาวจานผ่านทั่วหน้าเลย มันงอกขึ้นมา
ครับแค่2 วันขาวจันผ่านเลยครับผมคืออะไรครับขาวจันผ่านเนี่ย
เออ เออ
ขาวทั่วทุ่งครับ
ทั่วทุ่ง
ขาวทั่วทุ่งนาเลย
โอ้ครับก็หมายความว่าพอแค่2 วันเท่านั้นเอง
เออ
พ่นไปครั้งแรก
เออ
ก็ขาวเลยเพราะเขางอกขึ้นมาอย่างรวดเร็วถูกไหมครับ
งอกขึ้นมารวดเร็วครับ
แล้วมันแข็งแรงไหมครับมันงอกมาแล้วอะ
งูแข็งแรงอยู่นี่
ครับ
แข็งแรง
เหรอครับ
ถึงบ่มีหยังมาเฮ็ดมาทำลายมันนะ
เอาละไม่มีอะไรมาเห็ดนี่คือ
ไม่
หนอน
นอนพวกเพียจักจั่นมื้อนี่
มีบ่
บ่มี
ไม่มีอะไรมาทำลายทั้งโรคก็ไม่มี
โรคก็บ่มีโรคเขานี่คือโรคเขามันสิมีหนอนเป็นเพลี้ยไฟไหม้
เพี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
ครับไหม้ใบไหม้
ใบไม้
ครับ
คันแม่นใส่ตัวนี้ดีเด้นี่ตามที่ใส่มานี่ลองๆดีได้ผลของเขาอยู่
ก่อนหน้านั้นอ่ะพ่อได้ผลผลิตเนี่ย ต่อไร่6 ไร่เนี่ยไร่หนึ่งได้สักเท่าไหร่ครับ
เฮ็ดข้าวนาปังนี่ได้ไร่ละตันได้ครับไร่ละ1,000 โล
ไร่ละ1,000 โล นี่
ตามผมเฮ็ดมานี่
เป็นเลเวลสูงสุดเลยนะ
บ่ได้ไร่ละ400-500 600 กิโลเด้ไร่ละพันเด้นี่
ครับ
โอ้โห
ข้าวนาปังนี่
ไม่ธรรมดานะครับ
ไร่ละ 1,000 กิโล
1,000 กิโลเลย
แล้วคนก็เฮ็ดนาปังบ่ผ่านนี่คือว่า ไร่หนึ่งได้800 กิโลก็มีผู้ละคนแต่ผมเฮ็ดนี่ได้ไร่ละ
ใช่ไหม
ตันเลย
พันไร่ละตัน1,000 กิโล
1,000 กิโล
6 ไร่ 6,000 กิโล
6 ไร่ก็6,000พุ่นแล้วครับ
โอ้
ครับ
ผมถามนิดได้ไหม
นี่ พี่กายเนี่ยผมเฮ็ดนี่ได้ไร่ละตันไอ้ซักนั่นก็ตาเห็นหน้าอย่างไหนหน้าซ้ำหน้าแป้งเดียวกันหน้าระดับเดียวกัน6 ไร่ซ้ำกันตาสามารถได้ตั้ง6 ตันกว่าบัดของผมสามารถได้5 ตันเอาตัวเห็นหน้าบ่ผ่านดิ
อ๋อ หมายความว่าแปลงข้างๆได้5
เออ
ตัน
เออ
นะครับเรา6 ตัน
เออ
ดังนั้นชาวนามืออาชีพก็ต้องหันมาละครับ
เออ
มาดูว่าลุงตีพ่อธนงศักดิ์ของผมเนี่ย
ครับ
ท่านใช้มาเป็นระยะเวลา3 ปี
3 ปี
มั่นใจมาก ตลอดระยะเวลา3
ดี
เดือนนั่นโรคภัยก็ไม่มี
บ่มีแล้วนี่
ตอนนี้ข้าวนาปลังเขาดูยังไงครับว่าต้นมันสมบูรณ์
เขาเบิ่งที่มันถอกขึ้นมานี่สอดขึ้นมาเขากำลังถอกขึ้นมานี่คันห่วงหลายนี่ ได้เลย
ฮะ
ถ้าห่วงมันเยอะคันมันโซ่ห่วงเท่งๆนี่ ถ้าห่วงมันเยอะนี่ได้ไล่ละตันเลย
ห่วงคือ
รวงข้าว
อ๋อรวงข้าว
ครับ
รวงข้าวมันเยอะ
ถ้ามันถอกขึ้นมานะครับ
ครับ
ถ้ามันถอกขึ้นมานี่ <laughs> รวงมันหลายนี่ได้เลย
คือมันเถาะมันแตก
หมายความว่า
ยอดมันแทงยอดครับแตกยอด
ยอดมันแตกยอดออกมา
แตกยอดขึ้นมา
แต่ยอดออกมาแล้วรวงข้าวเนี่ยเห็นเนี่ย
แตกรวงครับ ครับ
หรือยัง
ห่วงเขามันสิดีเด้นี่
ครับ
อ๋อ
มันสิบ่รีบ
อ๋อบรีบไม่รีบอ๋อ
เม็ดขาว มันสิบ่รีบ
รวงข้าวไม่รีบ
เออ
แล้วก็มาตั้งขึ้นมารวงข้าวไม่รีบ
เออ เออ
ใบก็ ตั้งตรง
ใบก็ตั้งตรง
โอ้การที่ใบตั้งตรงนี่มันเป็นผลดียังไงครับ
ผลดีมันสิได้หลายว่าง่ายได้หลาย
ได้หลายครับเพราะใบ
ได้หลายเออ ได้เยอะได้เยอะ
เขาเรียกว่าใบมันแข็งแรง
เออใบมันแข็งแรง
นี่
6 ตันได้บ่ได้พอ6,000 กิโลเลย
พี่น้องเกษตรกรครับนี่มันชัดเจนมากนะครับ
เออ
สองฝั่งนี่นะครับ
พี่ของผมนี่มันจะสิได้
นี่
ไร่ละตัน
ไร่ละตันเดี๋ยวด้านนี้
ต้นนี้ว่า เออนี่ละไร่ละตันอยู่ด้าน
ครับ พ่อตีปลูกข้าวแล้วมันผลผลิตมันดีขนาดนี้มันสมบูรณ์ขนาดนี้นะ เวลาที่เราเหลือเมล็ดพันธุ์ไว้สำหรับปลูกในหน้าต่อไปเนี่ยพ่อตีได้เก็บไว้บ้างไหมครับ
เก็บไว้อยู่ครับประมาณจัก300 โลนี่
300 โล
เออ300 โลไว้ถ้าปลูก ปีต่อไป
ปีต่อไป
อืม
เออ
นะครับก็ถือว่า เวอร์แพนกระซานเนี่ย
เออ
ทำให้ผลผลิตของเราตรงตามสายพันธุ์
ได้ ตรงดีครับตรงตามสายพันธุ์ดีอยู่ ถือว่าได้ดีครับตัวนี้เออดี
ดีเลยนะครับ ส่วนวันนี้พ่อตีมีอะไรจะแนะนำเกษตรกรที่ทำข้าวนาปลังอย่างเรา
บ่มาดูแลเวลาเขาตั้งท้องก็บ่มาฉีดบักนี้นี่ไข่ตัวซ่านนี่ครับ ต้องมันเศษขยันเศษ
ครับผม
มันจังสี เจริญงอกงามดีจังสีได้ผลผลิตดี
ครับ
เออมันก็มีแค่นี้ล่ะ เออ
โอ้โห
<laughs>